ครับ
อ่าสวัสดีครับ บองซุนจะมาพาอะไรครับ
ฮะ
บองซุนจะมาพาอะไร
เนี่ยทุเรียนเนี่ย
โอทุเรียน
ครับไม่รู้ว่าผ่าเป็นเปล่าเนี่ยลองดูก่อน
กี่บาทครับเนี่ยผมดูหน่อย
หึ
กี่บาทครับทุเรียน
ตัวนี้น่าจะสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทมานั่งหน่อยครับ
สองร้อยหกสิบ
มานั่งดูครับ อันนี้สองร้อยหกสิบบาท
อืม
บีดคมมากเลยครับ
อ้าว น้องไนท์
อันนี้น้องไนท์นะครับ น้องไนท์
ลูกกินอะไรจะเปลี่ยนเอง
อืมไม่รู้เพิ่งหัดปอกครั้งแรกไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อัพ
เดี๋ยวจะรอดูว่ามันจะสวยขนาดไหน
มาดู
อืมเป็นเปล่าเนี่ย
น่าจะเป็นครับ
เป็นไหม
เป็นอยู่ฮู้ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่า
เออ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวปอกดูก่อนเราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ
ไปชมกันเลยครับ ปึ้งอู้
นี่
ไม่มีเนื้ออะไรเลยครับ นี่เนื้ออยู่ฝั่งนี้ครับ
ปอกใส่กระปุกไว้ก่อน
ไหน
เละไหม
นี่เหรอ
เล็กอยู่ครับ นี่
กลิ่นหอมแล้วเนาะ
กินหอมแล้วครับ
อืมไม่เปลือกหนาแท้
ต้นไม้อ๋อเรามาอยู่เลย
หืมมันเปลือกหนาแท้ลองชิมดูก่อน
ผมลองชิมดูให้ดูครับอืม
อืม ยังไม่สุกเลย
อะไรยังไม่สุก
ยังไม่สุกเลย อ่ะ ดูดิ
เหรอ
ครับ ยังไม่สุกเลยเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวผมลองจับดูก่อน
ยังไม่สุกเลย
สุกแล้วเนี่ย
สุกเลย
นั่นแหละ นิ่ม
นิ่มเลยเหรอเดี๋ยวพอนี่ก่อน อ่าอ่านี่นี่นี่มันมีกลีบเนี่ย อ่า ชิมดิ อืมกินไปอื้อหือ
ต่อไปบองซุนจะมาผ่าอีกอันหนึ่ง
ไหน นี่นะ อุ้ยทำไมมัน
ต่อไปให้น้องไงกินมั้งครับ
ไม
แต่มันติด
่ไม่กิน
เออ
น้องไนท์ไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้
เที่ยวปะปราสาทพนมรุ้งแล้วก็ไป
เขาพนมรุ้ง บอกบอกว่ามีเลยนะ มีมีอะไรตัวเลยนะ
ตัวอะไร
อะไร
ไอไองูนั่นอะอะไรนะ
พญานาคเหรอ
อีอีคำแก้ว
อีคำแก้วอะ
อ๋อ นี่ไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
โอ้สวยสวยสวย
เอาชิมดูดิ
ชิมดูสิ
เออ แค่นั้นแหละเอากินไป
อืมโอ้บองซุนใช้มือแกะเลย
อืม
กินทุเรียน
ทุเรียนนี่ซื้อมาสองร้อยกี่นะ
สองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบบาท
อ๋อเอ้ยทุเรียนอะไรนะภูเขาไฟเหรอ
ทุเรียน
บิสเกต
ทุเรียนศรีสะเกษ
นี่ครับทุเรียนศรีสะเกษ
อืม
อันนี้ที่โรงงานทีโอเอค่ะเขาเขาเอามาขาย
ที่โรงงาน
มัวแล้วตัว
มัวแล้วครับ ผมผมพูดมั่วๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดจริงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็บองซุนอะมาบอกผมครับ
อืม
นี่ทุเรียนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อู้
ไหนเออนี่นี่นายกินนี่
อู้ อู้ มีลูกติดมีลูกติดมีลูกติดดีครับ มีลูกติด
อืม
ไม่ไม่ลูกชิ้น
อืมอื
นี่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 
ม
นั่น
เอาเอาไปกินไปอืม
อืมอืม
ไม่ไหนกินไม่เป็นเหรอ
คนนี้ คนนี้เขากินทุเรียนไม่เป็นนะครับ คนนี้
จริงเหรอไหนกินไม่เป็นจริงเหรอเหม็นไหม
เหม็น
เออเหม็นแต่ก็อดทน เดี๋ยวไปเล่นทุ่งนาไหมพาขับไป
ไปวันไหน
อืม
ไปไม่ไปเอาเอกไปเล่นด้วย
เดี๋ยวให้พ่อซุน เออเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไป
เดี๋ยวถามแม่ก่อน
ไม่ให้ไปอยูนี่พาไปดูตรงนู้นทุ่งนา
อุ้ยปอกอะไรอย่างงี้
โอ้ยตาสุนบ้า
แกะไป
ยังเหลืออีก
คนคนเจียงโตอ่ะ
อยู่ปสามเท่ากัน
เออคนเบื่อ
กินนมเยอะ
จมูกคะแนนแม่เมียนอนตุ้มยาว
ว้า
นี่ เอาสองดูดิ
ไม่เยอะตุ๊บๆอีโนเลยจ้ะ
อื
อี
ม
แม่เฮ้ยอะโดยอยู่คะแนน
อ้าวบองซุนเอาไป
แอกเรื่อง เรื่องกระดาษ
แล้วอีกผู้หนึ่งครับ
อ่ะ
ไหน
อู้ผู้นี้ใหญ่กว่าใครครับ
ค่อยๆนะ
ผู้นี้ตัดสักสองโลได้ครับผู้นี้สองโลก็น่าจะสองร้อยหกสิบ
ไหน
สี่ร้อย
โอสามสี่ร้อย
ภูละร้อย
ฮะ
เลยโอนไปเวียนโอ้ย
ภูละร้อย
มือร้อย
เออ
เออ
ตั้งรถร้อยไหวเวียน
มุ้ย
เออ
ไปแค่นี้
อะโดอะอะปัดอะโฮม
อืม
เออ
ชบซันแช่ตู้เย็นซันอะไร
อ้าว
อ้าวบองซุนเขากินไปก่อนนะครับ บองซุนว่าหิวแรง นี่ก็คือที่เหลือ ฟังเสียงเลยนะครับ.